สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณ วันนี้ฮะผมก็จะมีแผนมานำเสนอแล้วสำหรับใครที่กำลังหาแผนเล่นอยู่นะ วันนี้ก็จะมาด้วยสไตล์ long ball นะ ก็จะเน้นโต้กับแทงทะลุช่องนะ ถ้าอยากรู้ว่าทำยังไงเราก็ไปดูกันเลยดีกว่า
คิดจะเติมเกมคิดถึงบริการเติมเกม CookieLand Shop ราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย ถูกกว่าเติมเองสูงสุด 21%เติมได้ทั้ง iOS และ Android เติมสนุกเติมไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop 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 ส่วนใครที่คิดกำลังเติมเกม eFootball ขอแนะนำบริการเติมเกม CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ
โอเคฮะ base team ที่ผมจะใช้ก็เข้าตามนี้นะ ก็จะอยู่ในลีกสเปนนะ นี่ฮะ แล้วเข้ายุโรปแล้วก็มาที่ลีกสเปน ปึ๊บปึ๊บแล้วก็เลื่อนมาอันสุดท้ายสุดเลยนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าในชีวิตจริงมันเป็นสโมสรอะไรนะ หรือว่าบีริยาลหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ โอเค หลังจากนั้นก็ไม่ได้แผน default formation นะ นี่มันก็จะได้แบบนี้นะ มันก็จะรูปแบบก็จะอาจจะไม่คุ้นหูคุ้นตาเท่าไหร่ แล้วก็ไม่เรียกโค้ชนะ ผมจะใช้เป็นโค้ชคนเดิมนั่นคือฟานเบเคนเบลเออร์นะ นี่ฮะ ก็เรียกเป็นสไตล์ long ball นี่ตามนี้เลย หลังจากนั้นฮะก็มาปรับตำแหน่งแค่2ตำแหน่งนะ ในสไตล์นี้ก็ปรับนี่ฮะ ตรงนี้ นี่มายืนชิดกันเลย แล้วก็ตรงนี้ฮะ นี่แค่2ตำแหน่งแค่นั้นนะ ไม่ต้องไปปรับอะไร เยอะมากมายนะ อ่ะ โอเคฮะ หลังจากที่เราปรับอะไรเรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะมาจัดตัวผู้เล่นกันต่อเลยนะ เริ่มจากผู้รักษาประตูก่อนเลยแล้วกันนะ ผู้รักษาประตูนี่ก็เอาตัวที่เราไว้ใจที่สุดแล้วกันนะ ที่จริงถ้าเอาแบบจริงๆจังๆเลยต้องเป็น Attacking Goalkeeper นะ เวลาโดนแทงช่องมาไอตัวที่เป็นสไตล์ Attacking Goalkeeper เนี่ย มันจะออกมาตัดเองโดยอัตโนมัตินะ มันก็จะช่วยเราได้ในระดับหนึ่งนะ แต่ส่วนตัวฮะผมชอบใช้เป็นDefense Goalkeeper นะ เพราะว่าชอบนะ เพราะว่าเซฟลูกยากๆได้ดีกว่านะ ดังนั้นผมก็เลยใช้เป็นปีเตอร์ชไมเคิลในส่วนของคู่เซนเตอร์ คู่เซนเตอร์ก็จะใช้เหมือนเดิมนะฮะสำหรับสไตล์ผมนั่นคือ The Destroyer ยืนคู่กับ Build Up นะ นี่ฮะโทนี่อดัม นี่ที่เป็น The Destroyer ยืนคู่กับ Virgil van Dijk ที่เป็นร่าง Build Up นะ มันก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้ทั้งสองตัว นี่ตามนี้เลย แล้วก็ในส่วนของแบ็คทั้งสองข้าง ถ้าในสไตล์ ผมก็จะใช้ดังนี้นะ ทางฝั่งขวาผมก็จะใช้เป็นนี่ฮะ Defense Fullback นะ ก็ใช้เหมือนเดิมนะ Kyle Walker นี่ ตัวนี้ก็ของฟรีนะ แลกเอา นี่ ก็จะใช้เป็นไคลวอเกอร์ส่วนฝั่งขวานะผมก็ใช้เป็นDefense Fullback เหมือนกันแต่ว่าผมไม่มีตัวฝั่งขวาผมเลยใช้เป็น โทมิยาสึร่าง standard นะมาใช้แทนก็ถือว่า ใช้ได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะก็ถือว่าเกมรับแน่นนะสำหรับโทมิยาสึร่าง standard นะถ้าใครไม่มีตัวเล่นฝั่งซ้ายที่เป็นสไตล์Defense Fullback ก็ลองไปซื้อมาเล่นดูนะนี่ฮะเกมรับก็พอประมาณ ก็ถือว่าใช้ได้นะในระดับต้นๆนะ เอาไว้แก้ขัดได้ก็ในระดับหนึ่งนะ ในส่วนของกลางรับทั้งสองตัวนี่ฮะกลางรับสองตัวผมก็จะใช้นี่เลยนั่นคือโรดี้ ที่เป็นตำแหน่ง anchorman นะ นี่ฮะโรดี้ที่เป็นplaying style anchorman ผมก็จะจับมายืนคู่กับ box to box นะนี่ อย่างเช่นเอ็นโกโลกองเต้ร่างนี้เลยนี่ผมก็จับมายืนคู่กันนะ หรือว่าใครชอบโอเชเชเตอร์ก็เอาโอเชเตอร์มาได้นะเอาไว้วางบอลยาวก็ได้เหมือนกันนะก็ใช้ได้2สไตล์นะ box to box แล้วก็โอเชเชเตอร์นะแต่ส่วนตัวฮะผมชอบใช้เป็นbox to box นะ ไว้เติมเกมรุกเกมรับอะไรก็ว่ากันไปในส่วนของกลางรุกนี่แนะนำเลยนะต้องเป็น hole player นะ เพราะว่ามันเป็นสไตล์พวก long ball long ball counter quick counter อะไรพวกนี้แนะนำให้ใช้เป็น hole player นะตัวพวกนี้มันจะเติมเกมรุกได้ดีแล้วก็เล่นเกมรับ ได้ดีในขณะเดียวกันนะนี่ผมก็ใช้เป็นมิเกลโอลิเซ่นะนี่ในตัวของกลางรุก อ่ะ ในตำแหน่งต่อมา นี่ฮะก็จะเป็นตัวนี้เลยนะ ที่ผมจะเรียกใช้เดี๋ยวหาก่อน อยู่ไหนเนี่ยโอเคเห็นแล้ว ลีโอเนลเมสซี่ร่างนี้นะ นี่ร่างDeep Lying Forward นะก็จะเป็นสไตล์หน้าต่ำลงมาต่อบอลนะซึ่งมันก็ตรงกับตำแหน่งด้วยนะนี่ฮะ skill จ่ายนี่มีครบเลยทำที่1-2ได้ one touch pass ได้แทงทะลุช่องได้นะ ยกข้ามหัวได้ ถ้าใครไม่มีตรงตำแหน่งก็ขอให้เป็นพวกสไตล์ Deep Lying Forward นะ หรือไม่ก็พวก Creative ก็ได้นะอย่างเช่น เนมาร่างแจกฟรีก็ได้นะร่างกัปตันซึบาสะมาเล่นได้เหมือนกันนะเพราะว่าตัวนี้ไว้แค่ ทำที่1-2ไว้แทงทะลุช่องอะไรประมาณนั้นนะในส่วนของ CF ทั้งสองตัวฮะ ก็ใช้เป็น Goal Poacher เลยนี่ฮะผมใช้เป็น2คนนี้นั่นคือซองฮงบินร่างนี้นะ ร่างบิคิเลอร์นะส่วนมันไม่ค่อยได้ปั่นหรอกนะไม่ค่อยมีโอกาสได้ปั่นส่วนมากก็มีแทงทะลุช่อง1-2แค่นั้น และอีกหนึ่งคนก็คือกราเบียลบาซิตูต้า นี่ฮะ ร่างนี้ก็ร่าง Goal Poacher นะเน้นความเร็วก็แข็งแกร่งด้วยนะพยายามทำที่1-2นะ มันก็จะมีสูตรของมันอยู่นะ โอเคฮะหลังจากที่เราจัดตัวเสร็จแล้วเราก็มาดูแท็กติกนะในแท็กติกนี้ก็จะตั้งกับดักล้ำหน้าด้วยนะถ้าไม่ตั้งพูดตามตรงคือเละนะแล้วก็ในเรื่องเตะมุมก็แล้วแต่เลยนะ แล้วก็เรื่องของเซนเตอร์ก็แล้วแต่เลยนะว่าจะเอาขึ้นไปหม่งหรือเปล่าถ้าเรามั่นใจว่าเปิดแม่น ก็เอาขึ้นไปได้แต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียของมันอยู่นะ ในส่วนของแท็กติกโค้ช แท็กติกโค้ชนี่ก็นะ ถ้าใครกลัว หลังรั่วก็ defense เซนเตอร์2ตัวนี้ก็ได้นะ นั่นคือ เวอร์จิลฟันไดแล้วก็โทนี่ดำ2ตัวนี้นะ ถ้าใครกลัวเซนเตอร์2ตัวนี้ขึ้นสูงก็ defense ไว้ก็ได้นะ มันก็ประมาณนี้นะ แล้วก็แท็กติกอะไรก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ต่อไปก็จะเป็นหน้างานและปฏิบัติ แล้วก็วิธีการเข้าทำผมก็จะเล่นให้ดูนะว่าการเข้าทำเล่นกันแบบไหน โอเคให้เริ่มเกม ก็ในส่วนของเกมรับนะ ผมก็จะใช้เป็น match up นะ หรือไม่ก็เล่นตามที่ตัวเองถนัดแล้วกันไม่ต้องตามผมก็ได้นะ แต่ส่วนมากผมชอบใช้ match up นะ เพราะว่า มันดักบอลแม่นดีนะ ผมชอบเป็นสไตล์ดักบอลนะไม่ใช่ pressing นะ นี่ฮะ ก็ค่อยๆแก้ press ออกมานะ ถ้าเจอกับ quick counter ไม่ต้องคิดอะไรมาก เห็นช่องแล้วก็แทงลูกนี้แหม ไม่ทะลุนะ โอเค ยกมาลูกนี้ ตัดได้ให้โรดี้ พยายามทำที่1-2ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหาจังหวะแทงนะ โอเคจ่ายสวยฮะให้เอ็นโกโลกองเต้ เดี๋ยวขึ้นมาก็จะหักเข้าในแบบนี้แหมยังติดเอ็นโกโลกองเต้อยู่นะ และเป็นเกมโต้กลับมาเวอร์จิลฟันไดแหมเอาไม่อยู่ฮะ อยู่ที่โทนี่ดำจ่ายลูกนี้ติดนะฮะ โอเค ดักสวยโทนี่ดำแล้วก็เตะเปิดขึ้นไปเลยไม่ต้องคิดอะไรมากฮะ สไตล์ long ball มันก็แบบนี้นะ จะต่อบอลไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่ แต่ว่ามันจะเด่นเรื่องในเรื่องของการแทงทะลุช่องในพวกนี้นะ สไตล์ long ball ก็จะเด่นมากเลย โอเค ตอนนี้ก็ ค่อยๆทำขึ้นมา ปึ๊บปึ๊บปูโน่แหม เอ็นโกโลกองเต้ปึ๊บปึ๊บกราเบียบชุตุตาเห็นช่องแล้วก็แทง ประมาณนี้นะ ให้ซองเงิงมินคัดมาลูกนี้ก็เรียบร้อยฮะ ประมาณนี้นะ รูปแบบการเข้าทำนี่เลย เราก็จะมี2ทางเนี่ยคือกันคือยิงเลยกับ cut back นะแล้วก็ cut มาให้ กราเบียลไปซิตุต้ายิงก็ได้เหมือนกัน มันก็จะแทงทะลุช่องง่ายหน่อยนะสไตล์ long ball นะ แต่ว่าถ้าเราจะไปต่อบอลทำที่1-2ก็ ต้องใช้ความชำนาญนิดนึง โอเค แทงเข้ากลางมาปีบูโน่เฟรนเดสปึ๊บปึ๊บทำที่1-2สองเคมินกราเบียไปซิตุต้ากองเต้วิ่งมาแทงสวยลูกนี้ ยังไงไม่ออกก็จะยิงเสาสองเรียบร้อยฮะ ประมาณนี้นะนี่ฮะรูปแบบการเข้าทำ ก็จะเน้นเป็นบอลแทงช่องซะส่วนมากนะ จะไม่ค่อยมีทำที่1-2ปุ๊บแล้วไปนะส่วนมากจะเป็นทานแทงช่องนะถ้าเห็นตัวไหนวิ่งก็กดแทงเลย ง่ายๆฮะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก นี่บอลอยู่ที่คริยานเอ็มบัปเป้ ยังไงฮะลูกนี้ แทงเข้ากลางมาคาร์ไลวอลเกอร์เตะทีมก่อน ปึ๊บปึ๊บบอลอยู่ที่เรียวเนลเมสซี่ ปึ๊บปึ๊บ กองเต้เห็นแทงลูกนี้แหมไม่ทะลุนะ มีดับบอลได้สวยครับบูโน่แฟนเดสแทงลูกนี้สวยมาฮะใช้ความแข็งแกร่ง จ่ายลูกนี้โอ้โห ติดเถอะ โอเคเรายังได้เป็นลูกทุ่มอยู่ ก็ทุ่มมาสั้นๆฮะ ปึ๊บโอ้โหลูกนี้จ่ายก็นะ แล้วแต่เวรกรรมยิงลูกนี้ก็ไม่เข้ากรอบอีก โอเคก็ได้ไปลูกตั้งเตะฮะ เปิดมาลูกนี้เวอร์จิลฟันไดโอเค พยายามชงให้เพื่อน ปึ๊บสังเกตตัวไหนวิ่งก็จ่ายนี่แบบนี้ประมาณนี้นะ จ่ายลูกนี้สวยให้ซองเฮอร์เมนพัดมาลูกนี้แหมลูกเมื่อกี้น่าจะไปเองได้นะกราเบียลเวซิตูต้านะแต่เราเรียกจ่ายนะ ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจด้วยก็อยู่ที่บูโน่แฟนเดสเอ็นโกโลกองเต้ วนหนึ่งทีฮะไปเรื่อยฮะใจเย็นไม่ต้องไปรีบร้อนเลยมากฮะ ตับลูกนี้ยังติดเซฟอยู่
There will be 1 minute added time.
โอเค เอาไปเรื่อยนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ้าวยังไงฮะขอกดแก้แท็กติกนิดนึงนะ อ้าวยังไงนี่โอ้โหเขากดยอมแพ้นะก็เรียบร้อยไปนะ โอเคให้เดี๋ยวแถมให้อีกหนึ่งเกมแล้วกันนะ โอเคฮะก็บอลอยู่ที่ดูโน่มาติเนสนะที่จริงมันต้องเป็นโทมิยาสึนะแต่ว่าโทมิยาสึไม่ฟิตนะก็เลยใช้เป็นดูโน่มาติเนส เนี่ยก็เหมือนเดิมฮะ พยายามแทงช่องหาจังหวะแทงช่องให้ได้นะ ในส่วนของเกมรับก็เหมือนเดิมฮะใช้แบ็กอัพ ง่ายๆนะไม่ต้องไปซีเรียสนะสไตล์ long ball ไปเรื่อยๆนะไม่ต้องไปเร่งไปรีบเหมือน quick counter นะ โอเคฮะไปเรื่อยๆปึ๊บปึ๊บโอ้ยโอ้ยจะโดนเอาอะโอเคดักได้สวย โอเคมันอยู่ที่ไมเคิลโอลิเซ่ลีโอเนลเมสซี่เห็นช่องแล้วจ่าย ตรงนี้ก็ตัดเลยตรงนี้เนี่ยยังติดเซฟอยู่นะ ประมาณนี้นะ ถ้าเราไปเรื่อยช้าๆมันก็จะเกิดช่องเองให้สังเกตตัวนักเตะแล้วด้วยนะว่าจะวิ่งไปทางไหนแล้วก็ จ่ายไปทางนั้นนะง่ายๆตอนนี้บอลอยู่ที่ ไมเคิลโอลิเซ่ ไมเคิลโอลิเซ่ก็ม้วนหาจังหวะอยู่ อยู่ที่กุนเด้ฮะยกมาลูกนี้ แม่ เปลี่ยนจังหวะฮะโอจิลฟันไดโอเคมงได้อยู่ บอลอยู่ที่ริโอเนเวซี่ สวยฮะซองเฮอร์มินหักหนึ่งจังหวะก็เรียบร้อยสิครับ ประมาณนี้นะ ง่ายๆ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรให้โอเคฮะแล้วก็ขึ้นนำมัน1-0จากซองเฮอร์มิน เนี่ยก็ค่อยลูกเกมก็ค่อยขึ้นไปในส่วนเกมรับเหมือนเดิมนี่ใช้เหมือนกับดักบอลนะ เห็นช่องแล้วก็จ่าย มันอยู่ที่กองเต้จ่ายลูกนี้ติดนะถ้าทะลุนี่แห มีโอกาสได้สับเลยนะ โอเคติดซองเฮอร์มิน อยู่ที่เอ็งโกโลกองเต้ ปึ๊บปึ๊บพยายามทำที่1-2แหมทำไม่ได้ลูกนี้โอเคยังได้อยู่แหมขอสับซ้ายแล้วกันเรียบร้อยฮะ ลีโอเนลเมสซี่นี่ ร่างนี้ก็ถือว่าโหดจัดเลยนะโอ้ถือว่าโหดโหดกว่า ร่างแจกฟรีอีกนะ นี่ฮะก็ประมาณนี้นะนี่ ก็ไปเรื่อยๆใจเย็นๆนะสไตล์ long ball ปึ๊บปึ๊บ นี่ มาอยู่ที่ซองเฮงมิน ไมเคิลโอริเซ่ริโอเนลเมสซี่แทงมาลูกนี้แหมจ่ายติดนะ ปึ๊บปึ๊บโอเคถอยหลังมาเลยดักด้วยสวยฮะเอ็งโกโลกองเต้ โอเคเขากดถูก1ขีดแล้ว ปึ๊บปึ๊บทำชิ่งแทงทุกช่องแล้วก็สับเลยลูกนี้ฮะ แหมก็ไม่ค่อยได้ลุ้นเท่าไหร่นะลูกยิงไกลนะ โอเคฮะเราก็ยังได้เป็นลูกทุ่มอยู่อ้าวยังไงเนี่ยฮะ แหม กดขัดจังหวะซะด้วยนะ โอเคฮะหาจังหวะทุ่มฮะ จะจ่ายให้ใครดีโอเคทุ่มมาฮะ บอลอยู่ที่เอ็งโกโลกองเต้จ่ายยัดเข้ากลางมาลูกนี้ติดฮะ และเป็นเกมโต้กลับบอลอยู่ที่ซามูเอลเอโต้รุมริเก้ออกข้างมาให้ ริโอเนลเมสซี่ โอเค ยังติดอยู่ลูกนี้ติดอีกฮะดูโน่เมนติเนส ซองฮุนจ่ายยัดเข้ากลางมาปึ๊บปึ๊บทำชิงเร็วแทงลูกนี้สวยแหมเกือบทะลุฮะไมเคิลโอริเซ่ โอเคดักได้สวย ไปสิครับแบบนี้บอลอยู่ที่ริโอเนลเมสซี่ เข้านาเอาเข้ากลางแล้วก็ปั่นลูกนี้โอ้ย แอบไม่ได้ลุ้นอะไรเลยนะ โอเคฮะ พยายามจะเซตบอลขึ้นไปง่ายๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ย บอลอยู่ที่ซามูเอลเอ โต้
Two added minutes has been indicated.
เข้ากลางมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โชคดีที่ไม่เข้ากรอบ โอเคเปิดเล่นยาวมาเลยนะ เปิดยาวมาลูกนี้ โอเคหม่งสวย แล้วก็จบครึ่งแรกไปนะทีมเราก็ยังนำอยู่ด้าน2-0
Around this stadium.
โอเคฮะมาดูครึ่งที่2กันต่อ ก็เหมือนเดิมนะพยายามเล่นเกมรับโดยใช้ match up นะ โอเคดักได้สวย ปึ๊บปึ๊บ โอ้ยจะโดนเอาฮะ แต่ทิ้งขึ้นไปก่อนฮะ โอเค อย่างสวยฟังเฮืองมินเห็นช่องแล้วก็แทง มาแล้วฮะกราเบียไปซิโรตาขอหักเข้าขวาหน่อยแหมลูกนี้ช้าไปนิดนึงนะ โอเคดักได้อยู่ฮะดูโดมาติเนส พยายามทำชิ่ง 1-2 ให้ได้ ปึ๊บปึ๊บโอ้โหเกือบถึงไมเคิลโอริเซ่ฮะ มันอยู่ที่เวดดี้ชไนเดอร์ยกมาลูกนี้ส่งขึ้นหลังเลยแล้วก็เตะเปิดขึ้นมา โอ้ยโอ้ยโอ้ยยังหม่งได้อยู่ บอลอยู่ที่ริโอเดเมสซี่ไมเคิลโอริเซ่แทงลูกนี้สวยดีครับแบบนี้จะไปเหลืออะไรเรา นี่ฮะลูกเก่งของสไตล์ long ball counter การแทงช่องแบบนี้นะ ก็ประมาณนี้เลย โอเคฮะเราขึ้นนำมาฮะ3-0บอลอยู่ที่คราฟู กัตตุโซ
The attendance for this match was 71,550.
ไมเคิลโอริเซ่ดักได้แทงมาพยายามทำ1-2วิ่งแล้วก็จ่ายสิครับลูกนี้ ปึ๊บโอ้โหจับบอลลูกนี้ยาวไปนะ อ้าวดักได้สวยจ่ายมาให้ซองเฮงบินขอปั่นหน่อยลูกนี้ยังติดบล็อกอยู่ และเป็นเกมโต้กลับบอลอยู่ที่รีโนเมซี่จ่ายติดนะโทนี่ดำ เนี่ยก็พยายามทำชิ่งปึ๊บปึ๊บ ต้องมาแล้วฮะ โอ้โหจ่ายติดฮะ บอลอยู่ที่ โรดี้ไมเคิลโอริเซ่ทำชิ่งสั้นๆฮะอิงโกโลกังเต้แล้วก็สับเลยลูกนี้แหมยังเซฟได้อยู่เถอะ แต่เปิดเกมมา โอ้ยโอ้ยลูมิเก้ฮะ ซามูเอโต้ เอโต้ยังไงฮะไปไม่เป็นเจอเวอร์จิลฟันไดดักบอลฮะ แต่ก็มาฮะซองเฮงมินลิโอเนลเมสซี่จ่ายลูกนี้ยังติดบล็อกอยู่ โอเคดักสวยฮะกองเต้ปึ๊บปึ๊บพยายามทำที่1-2เห็นแล้วก็แทง ออกข้างมาแหมยังจ่ายติดอยู่ โอ้ยโอ้ยจะโดนเอาฮะ ก็อยู่ที่รูมิเก้ยิงลูกนี้ยังติดเซฟอยู่ฮะปีเตอร์ชไมเคิล โอเคถือว่าเอาเรื่องอยู่
Substitution on the field, number 8,
โอเคฮะต้องมาจัดเกมรับกันหน่อยอ้าวกดเปลี่ยนแท็กติกฮะ
Olise. Number 7,
หรือยังไง
Son Heung-min.
ต้องเข้าไปดูหน่อยนะ
Number 11,
ว่าเขาเปลี่ยนตัวอะไรบ้างเนี่ย
Conte. Coming on the field.
ปึ๊บปึ๊บอ้าวโอเคฮะเขาออกเกมก็สรุปก็ชนะไปนะในเกมนี้ โอเคฮะก็เป็นไงกันบ้างนะสำหรับแผน long ball counter นะ ก็เล่นประมาณนี้นะพยายามทำชิ่ง1-2แล้วก็เน้นแทงทะลุช่องเป็นหลักนะเพราะว่าสไตล์ long ball มันจะวิ่งทำช่องอยู่แล้วนะอยู่ที่ตัวเราว่าจะจ่ายแม่นหรือไม่แม่นนะก็ลองไปปรับใช้กันดูนะปรับให้มันเข้ากับมือตัวเองนะเผื่อจะขึ้นดีถึงกับเขาบ้าง ก็เอาละนะใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ